เราตกลงกันว่าไง ไม่ให้ไปเจอไอ้ไม้ใช่ไหม แล้วเธอไปจูบกับมันทำไม
ฉัน
ตอนนี้เราสองคนเป็นแฟนกัน ถูกไหม เธอลองคิดดูนะ ถ้าแฟนของเราเนี่ย ไปจูบกับผู้ชายคนอื่น เธอคิดว่าฉันต้องทำไง
แกจะทำอะไรฉันก็ได้ แต่เรื่องนี้ลุงเมฆไม่เกี่ยว
มันไม่เกี่ยวตัวดีเลย อยากให้มันหายมากใช่ไหม อยากให้มันหายมากใช่ไหม
พี่ว่าอย่าทำลุงเมฆพี่ว่า
เธอคิดว่าฉันเป็นตัวกระจอก ไม่กล้าทำอะไรใช่ไหม งั้นเธอดูนี่
พี่วาพี่วาจะทำอะไรพ่ออะ
นี่มันอะไรกันอะลุงแม่พี่ว่าอย่าทำอะไรลุงแม่นะฉันขอร้องพี่ว่าพี่ว่า
เงียบปากไป ถึงตาเธอละ อืมปากนี้ใช่ไหม ที่ใช้จูบไก่ไม้
แกจะทำอะไร
มาที่ฉันจะบอกเธอว่า ฉันทำได้มากกว่าไอ้ไม้ไง
ไอ้พี่ว่า
สามต่อหนึ่งสองสามจบ รวบ
โอ้โห เฮ้ย ได้ไงวะพี่สอน ปกติเนี่ย ไม่มีใครเคยเอาชนะไอ้จันได้เลยนะพี่
เอ้าเก่งไง คนเก่งไง
มีใครเห็นพ่อฉันบ้าง
เอ้า อบเชยยังไม่ได้ไปส่งที่บ้านอีกเหรอ
ไปส่งแล้วอาสอน แต่หายไปไหนอีกก็ไม่รู้
เฮ้ย
ฉันไปที่บ้านอาสอนมา อบเชยก็ไม่อยู่แล้ว
เอ้า ไอ้ลูกสาวคนนี้ นี่มันป่วยอยู่แท้ๆนะเนี่ย
เฮ้ย นั่นน่ะดิ แถวนี้ก็ไม่มีนะเว้ยไม้ พวกฉันเนี่ยนั่งเล่นกันตั้งนานแล้ว แกไม่ได้มาว่ะ
หรือว่า ไอ้ที่ว่าจะจับตัวอบเชยกับ พ่อแกไป
จับอบเชยก็ช่างดิ แต่พ่อฉันเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
นี่ไหม ฉันถามแกจริงๆเถอะ นี่แกมันโง่หรือว่าแกแกล้งโง่วะ ฮะ แกไม่สงสัยอะไรบ้างเลยเหรอ
อะไรเหรอวะ แกก็พูดมาดิ
ยาที่ฉันให้แกเนี่ย อบเชยเป็นคนฝากมาให้ แกรู้บ้างปะฮะ ฉันยังไม่เคยไปค้นคว้าอะไรหรอก อบเชยทั้งนั้นน่ะที่เสียสละตัวเองเอาตัวเองไปเป็นแฟนกับไก่กีวาเนี่ย แกเคยรู้บ้างปะแล้วเอายามาให้พ่อของแกเนี่ย อบเชยเนี่ยทำเพื่อแกตั้งแต่เด็ก ฉันเนี่ยมาคบกับแกไม่เท่าไหร่เนี่ย ฉันยังรู้สึกได้เลยแต่ทำไมแกมันถึงโง่ขนาดนี้วะที่รู้สึกอะไรไม่ได้เลยเนี่ย แกนี่มันแกนี่มัน
โคตรซึ้งเลยไอ้จัน เฮ้ย ไอ้ไม้
ช่วยฉันด้วยใครก็ได้
เธอร้องให้ใครช่วยอบเชย ที่นี่บ้านฉัน คนที่นี่ก็เป็นคนของฉัน ร้องไปก็ไม่มีใครช่วยหรอกอบเชย
ที่รักอย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันขอร้องนะ ช่วยด้วยไอ้ที่ว่า
พ่อ
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยไปไปช่วยด้วย
อะไรวะ
คุณทิวาครับ คุณพันเทพให้มาตามครับ
เรื่องอะไรวะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ